ผู้ชมและในช่วงสถานการณ์โควิด -19 ระบาดแบบนี้หลายๆคนก็ตั้งการ์ดกันดีมากเลยรวมไปถึงนักแสดงหนุ่มรุ่นใหญ่คนนี้ด้วยค่ะพี่ต้น
อืม
ตระการค่ะพร้อมทั้งครอบครัวเลยนะครอบครัวนี้เขาตั้งการ์ดกันเป็นอย่างดีเลยเป็นการปรับเปลี่ยนชีวิตให้เข้ากับยุคแบบ new normal แล้วล่าสุดนะคะคุณหมอทักค่ะว่าเนื้องอกที่เคยขึ้นบริเวณแก้มข้างซ้ายของพี่ต้นเนี่ยอาจจะกลับมาขึ้นอีกฝั่งนึง
อืม อ้าว
งานนี้บอกเลยนะพี่ต้นก็ออกอาการแบบว่าเครียดเหมือนกันรีบไปปรึกษาแพทย์ด่วนเลยเพราะว่าไปอยากจะไปผ่าตัดเอาเนื้องอกที่
อืม
ออกมาแบบนี้คือครั้งที่แล้วเนี่ยผ่าตัดออกไปแล้วพักรักษาตัวเนี่ยนานนานมากนะคะ
จ้ะ
3 ปีก่อนเนี่ยผ่าตัดไปแล้วแต่ล่าสุดเนี่ยจะต้องผ่าตัดอีกหรือเปล่าเดี๋ยวไปฟังพี่ต้นกันดูค่ะ
คุณหมอเคยทักเอาไว้แล้วว่ามันอาจจะกลับมานะอาจจะขึ้นอีกข้างหนึ่งหรือขึ้นข้างเดิมก็เป็นไปได้ซึ่งก็ต้องหาอะไรเป็นตัวช่วยเสริมเอาไว้ตลอด
อย่างเนื้องอกพี่ต้นอยู่ตรงไหนคะ
อยู่ด้านนี้ครับคือหลายคนเห็นรอยผ่าก็จะนึกว่าไปดึงหน้ามาไม่ใช่ <laughs> ไม่ได้ดึงฮะคือมันมีเนื้องอกเป็นก้อนเลยอยู่อย่างเงี้ยคือก็ยังบอกว่าโชคดีตรงที่มันเป็นเนื้องอกธรรมดาที่ไม่ได้เป็นเนื้อร้าย ซึ่งคุณหมอที่ตรวจก็บอกว่ามันอาจจะเกิดซ้ำขึ้นมาได้นะ คือพี่ก็ไม่แปลกใจ
แต่เอาจริงๆคือพี่ต้นเป็นคนดูแลสุขภาพเนี่ยดีมากทั้งเรื่องของการออกกำลังกายมีวินัยอะไรต่างๆนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันพี่ต้นเนาะเดี๋ยวก็อัปเดตกับคุณหมอบ่อยๆว่ามีอาการแบบเป็นเนื้องอกเพิ่มเติมหรือเปล่าเดี๋ยวจะต้องผ่าตัดอาจจะต้องวางแผนอะไรยังไงบ้างนะคะ
ค่ะ อืม แฟนๆก็ฝากความเป็นห่วงมาด้วยนะคะพี่ต้นค่ะไปดู
ใช่ค่ะ